อู้ทำไมข่าวดีๆมาค่อนอยู่ด้านหลังเลยฮะ เมียท้องสุดระทมเอาแถมจากหน่อยแถมจากหน่อยผัวควงกิ๊กไปกินข้าว ไปยืนด่าแบบไม่อายใครแล้วครับ โอ้โหดังเลยนะครับนี่ เมียท้อง6 เดือนจับได้ว่าสามีนอกใจจับได้คาหนังคาเขา เขาชวนกันไปกินข้าวใช่ไหมไปกับชูรักอุตส่าห์ไปยืนด่าเขาก็กินข้าวเฉยเลยเมียท้อง6 เดือนไหม <laughs> ภรรยาเล่าทั้งน้ำตาว่าเธอคบกับสามีมา5 ปีแล้ว ตอนนี้ท้องแก่ ท้องแก่6 เดือน มันลอยไปกินข้าวกับผู้สาว ไปพ่อไปค้ำเอวด่ามันค้ำเอวด่ามันครับ ค้ำเอวด่ามันมันก็ไม่สะทกสะท้าน มันก็พากันกินข้าวกินเบียร์เฉยครับ เธอเลยตัดสินใจว่าห่วย เหตุจังไหนล่ะมันเหตุป่านนี้ นี่ขณะไปด่ามันก็กินเสืออยู่สั้นละครับ ในที่สุดก็เลยตัดสินใจยุติความสัมพันธ์ลงเลิกแล้วครับ